ความยากของการมีลูกของตักคือมีทั้งปัญหาสุขภาพ มีทั้งปัญหาเศรษฐกิจ
แม่ก็จะดุหนูนิดหน่อย แล้วก็โกรธ ตอนเด็กๆก็จะกระทืบเท้า ตอนโตหนูก็จะชักดิ้นชักงออยู่บนเตียง
การไหนไม่ให้พูดซ้ำ สวัสดีค่ะ แม่ตักนะคะ ปณภัสสุขประดิษฐ์ค่ะ อายุ 42 ปี เป็นแม่ของน้องเต็ม เผ่าพุทธศรีสาพานิชอายุ 9 ขวบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเต็ม เด็กหญิงภาวพุทธศรีสัพพานิช อายุ 9 ขวบ เดือนพฤษภาจะ 10 ขวบแล้วค่ะ
ด้วยตอนที่ท้องอะค่ะ ตักอายุมากแล้ว ทำให้ตักกับลูกอะค่ะ ห่างกันถึง 33 ปี คือตักอะค่ะป่วยเป็น SLE ตั้งแต่อายุ 20 อะค่ะ แต่พอสามีอยากจะให้ลองมี พอตัดสินใจว่ามีแล้วมีได้ ก็มาพบปัญหาเศรษฐกิจอีก ตั้งแต่ท้องจนคลอดเลยอะค่ะ ด้วยความที่ตักกับลูกอะค่ะ ตอนอายุห่างกันเยอะเนาะ ก็เจอปัญหาระหว่างวัยเจอแน่ คือแล้วก็ ด้วยความแบบมีโควิดหรืออะไรโลกมันเปลี่ยนเร็วมาก การศึกษาอะไรเปลี่ยนเร็วมาก ก็มีความแบบ มีความเหมือนไม่ค่อยจะลงรอยหรือว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอะค่ะ ดีจริง
เหมือนปลาแห้งอ่ะ ล้างทั้งหมดเลย
ล้างนั่นแหละ เดี๋ยวแม่ช่วยเอามา
ใช้ฝอยขัดหม้อเลย
แม่ช่วย
มาถูบ้านกวาดบ้านค่ะ ขี้เกียจไม่อยากทำค่ะ แล้วก็หนูไม่ชอบให้ใครมา พูดซ้ำๆว่าให้หนู กรอกน้ำหรือว่าล้างจาน เพราะว่าหนูรู้อยู่แล้วว่าหนูจะต้องทำ ก็หนูบอกว่าหนูรู้แล้ว แม่ก็บอกว่าพอไม่พูดก็ไม่ทำ แต่บางเรื่องหนูก็ไม่ทำ เพราะว่าขี้เกียจ
การเตรียมตัวของตักเพื่อให้ลูกยังอยู่ได้ถ้าแม่ไม่อยู่หรืออยู่ในสังคมได้เป็นอย่างดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ตักให้เขาเจอสังคมที่หลากหลายขึ้นนะคะแต่หลากหลายในที่นี้ก็ยังอยู่ในด้วยเขายังเด็กอะเนาะ ก็ยังอยู่ใน ตามวัยของเขาที่เขาน่าจะรับได้แล้วก็เรียนรู้ได้ไม่ได้มากไปกว่าวัยแต่ความโชคดีของตักคือการตักเลือกสังคมที่เกื้อหนุนให้ลูกอย่างแบบตักพาลูกเข้าเสถียรธรรมสถานมาตั้งแต่เด็กโดยความแบบ คือต้องถามว่าเหมือนก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนอะลูกเราซนมากอย่างเงี้ยแบบไปห้างแม่ก็ไม่ไหวอะ เปลืองแบบเราสตางค์เราก็ไม่ได้มีมากมายอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่เนี่ยคือที่ที่ปลอดภัย ด้วยความพออยู่ในสังคมที่แตกต่างอย่างในเสถียรก็จะมีผู้ใหญ่เยอะมีตั้งแต่คนสูงอายุไปจนถึงหนุ่มสาวในวัยเด็กแต่ก็เตรียมเขาจนเขามาได้โอกาส เห็นการให้ของผู้อื่นนะคะ คือเขาก็จะมีรุ่นพี่ ที่ทำงาน รับใช้ผู้อื่นอยู่แล้วเป็นเด็กวัยต่างกันนิดหน่อย ทีนี้เต็มก็ได้มีโอกาสตอนโควิด ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในชุมชนจาก รุ่นพี่ที่เป็นตัวอย่างไป แจกของในการล็อกดาวน์ครั้งแรกของเมืองไทยซึ่งแมสยังใช้แมสผ้าอยู่เลยรุ่นพี่ของน้องเต็มเนี่ยค่ะเขามีความรู้สึกว่าตอนเขาบวชเป็นแม่ชีอะค่ะเขาได้รับข้าวจากคนเหล่านี้ วันเนี้ย เต็มไปเห็นผู้ป่วยติดเตียงคงเป็นการเห็นครั้งแรกของเขามั้งคะ
หนูก็มองเขาแล้วหนูก็ให้ขนมแล้วก็ให้ข้าวเขาเฉยๆค่ะ แต่ว่าก็ตกใจนิดหน่อยเพราะว่า ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ เขาก็อยู่บนเตียงแล้วเขาก็มองหนูเฉยๆ สนุกค่ะ เพราะว่าเห็น หลายๆคนมีความสุขด้วยค่ะ
เต็มก็ยังเอากลับมาเล่นกับแม่ว่าเดี๋ยวแม่ลองเล่นเป็นคนติดเตียงดูนะแล้วหนูจะเป็นผู้ดูแลซึ่งแม่ก็แบบไม่ดีมั้งลูกแม่ว่ามันไม่โอเคให้เล่นอย่างอื่นก่อน แต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันคงเป็นภาพประทับที่เข้าไปอยู่ในใจลูกเนาะ แล้วเขาก็จะพูดมาบ่อยๆว่าหนูอยากเอาข้าวไปให้คนที่ไม่มี แบบเขาได้กินของอร่อยอร่อยอีกกับแม่ เราก็ เก็บไว้ในใจอะนะคะก็เก็บไว้ในใจเพราะว่าเราก็สองคนแม่ลูกอะเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหน เราก็แต่ก็เก็บคำพูดของลูกเอาไว้ในใจว่าเวลาลูกผ่านไปลูกก็ยังพูดอยู่ว่าอยากทำอยากทำ
ขอขอบใจเด็กๆนะที่ได้มอบของขวัญมาให้ลุง ลุงก็ขอให้เด็กๆนั้นมีความสุขความเจริญและเรียนหนังสือเก่งๆสอบได้ที่หนึ่งทุกคนนะครับ
ในที่สุดก็ แต่ก็เห็นผ่านสื่อของโซเชียลเนาะว่ามี โครงการจ้างวานค่าของมูลนิธิกระจกเงา วางแผนให้เต็มได้ทำขนมเอง ความภาคภูมิใจมันต้องเกิดมาจากที่เราทำเนาะ การไปซื้อมันง่ายอ่ะมันง่ายมากถ้าแม่ให้เงินเขาไปซื้อมันง่าย แต่คิดว่า ความประทับใจหรือความแบบเรียนรู้ระหว่างทางอ่ะมันไม่น่าเกิด ดังนั้นแม่ก็เลยช่วงนั้นก็ยังเป็นโควิดอยู่แม่กับเต็มก็เลย ได้คำแนะนำว่าการที่เราจะไปแจกเขาเนี่ยเนาะ เขายังไม่มีบ้านไม่มีตู้เย็นเอ๊ะแล้วของอะไรล่ะที่มันยังอยู่ได้ อิ่มอร่อยแล้วก็ยังเก็บได้ เราก็คัดสรรเลือกกันไปเรื่อยๆจนเจอ ซาลาเปา หมั่นโถ ซาลาเปาตอนแรกก็ดู YouTube มั่นใจมากสองคนแม่ลูกว่าได้
ครั้งแรกยังไม่ให้ใคร เพราะว่าทิ้งหมดเลย ไม่มีแผ่นรองแป้งก็เลยต้องใช้ใบตอง และแป้งก็เหนียวติดมือมากเลยค่ะ อบเสร็จก็แห้งด้วย แล้วก็ ไม่เป็นลูกกลมๆเลยค่ะ เป็น10รอบเลยค่ะ ทำได้ครั้งแรกก็ดีใจมากเลยค่ะ เขาก็มาหยิบกันทุกคนเลยค่ะ คุณตาเขาก็ชอบ ใส่แมสแบบตลกตลก เขาใส่แมสแต่ไม่ได้ใส่แบบปกติ เขาใส่แล้วเขาก็เอามาปิดหน้าด้วย ปิดตาด้วยค่ะ สนุกค่ะ เพราะว่าเห็น หลายๆคนมีความสุขด้วยค่ะ
เมื่อก่อนนี้ตาเป็นรปภเกษียณปี63โควิดพอดีเลยตาต้องออกมา แล้วก็ไปสมัครที่อื่นก็ไม่ได้อายุเกิน นะแล้วก็ไปทำทุกอย่างได้หมดทำความสะอาดล้างห้องน้ำอะไรได้วันละ325 บาททำอยู่3 เดือนเขาก็ต้องย้ายไปตาก็ออกมาเล่ร่อนแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วมีเสื้อผ้ากระเป๋าอย่างเดียวไปนอนที่แยกคอกวัวราชดำเนิน
นอนยังไงคะนอนทับขี้วัวหรือเปล่าคะ
คือที่เขาขายลอตเตอรี่สมัยก่อนใช่ไหม แล้วเราทำความสะอาดทุกครั้งเช็ดถูให้หมด แล้วเวลา หน้าฝนฝนตกมันกระเด็นเข้าก็ไม่ได้นอน
อุ้ย
ก็อยู่อย่างนั้นยุงก็จุดยากันยุงทากย มันก็ไม่มาหาเรา
กย
นอนได้พอตี 5เทศกิจมาให้ลุกแล้วต้องตื่นแล้ว
คะ
ลำบากมากแต่ว่าก็อดทนอ่ะตาเคยคิด จะไม่อยากจะอยู่ชีวิตนี้แล้วนะ จะฆ่าตัวตายจนเราได้มูลที่กระจกเงาเนี่ยมาช่วยเหลือลูกสาวคนเล็กเลิกกับแม่เขาตอนอายุ5 ขวบตอนนี้25แล้วไปญี่ปุ่นแล้ว เขาบอกว่าพ่อคิดถึงหนูไหมคิดถึง ก็ส่งอยู่เรื่อย เขาบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวหนูทำงานได้จะส่งเงินมาให้ตา
ก็ทั้งให้แล้วก็ได้รับกลับมาด้วยค่ะ ได้รับกลับมาก็คือมีความสุขแล้วก็ เห็นเขากินอิ่มค่ะ หนูก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ
คือด้วยความเป็นแม่เนาะมันจะเยอะเยอะไปซะทุกอย่างแหละ ความคาดหวังของแม่พอเห็นลูกทำอะไรได้อะเราก็จะดัน แบบดันโดยไม่รู้ตัวนะแต่บอกตัวเองว่าเปล่าฉันไม่ได้คาดหวังฉันไม่ได้ดันแต่จริงๆอะแม่คาดหวังอันเนี้ยเอาจริงๆเลยอะแม่มันเห่อะแหละ ดังนั้นการชมของแม่ มันจนลูกยังต้องบอกว่าพอก่อน <laughs> คือลูกทำอะไรได้เรารู้สึกแบบหูยทำไมเก่งจังเลยแล้วเหมือนถามว่าแม่คนเป็นแม่มันรู้สึกดีใจแหละกับการที่ลูกพูดว่าอยากช่วยคนอื่นหรือใดๆอ่ะ มันคือความที่แบบเฮ้ย ตัวแค่นี้ทำไมคิดได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าอ๋อทางเดินที่เราให้ลูกมา ทำแล้วก็มีคนชมทำแล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนทำแล้วมีเวที คิดว่าเป็นเด็กคนไหนก็คงอยากทำต่อเนาะอยากมีกำลังใจทำต่อนั่นแหละ
ที่จริงการให้มันก็เป็นสุขแล้วล่ะจ้ะ เป็นความสุขที่ได้ให้ แต่การให้ไม่ใช่หมายถึงการให้ทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น เราอาจจะหมายถึงการให้สติปัญญา ให้การช่วยเหลือ ให้โอกาส ให้เวลา ฟังกันอย่างมีหัวใจของเพื่อนร่วมทุกข์ สุดท้าย ถ้าการให้ของเราขอบคุณผู้รับด้วย ขอบคุณโอกาสที่เราได้ศรัทธาการให้ของเรามากขึ้น ขอบคุณโอกาสที่เราได้ให้ การให้นั้นศักดิ์สิทธิ์ เพราะจิตของเราที่คิดจะให้ มันเสียสละตัวตนของคนให้ลูก มันเสียสละความเห็นแก่ตัว เสียสละการยึดถือครอบครอง การให้ของเราก็ศักดิ์สิทธิ์ เพราะจิตของคนให้